อ้าว ไม่พูดอะไรเลยเหรอ ฮะ ถ้าหากว่า ID นี้เนี่ย ผมเวล 2,550 แล้วเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้มาแตะ ID นี้อีก เพราะว่าผมจะไปสร้าง ID ใหม่และเปลี่ยนผลทุกๆ 50 เลเวล ใช่ครับ เพราะว่าผมค่อนข้างเบื่อการฟาร์มแบบนี้นะครับนะ การฟาร์มแบบที่ไม่มีแบบการเปลี่ยนผลอะไรเลย ใช้ผลเดิมซ้ำๆเนี่ย ผมอาจจะใช้ผลกากบ้างผลดีบ้าง ถ้าผมได้เปลี่ยนผลทุก 50 เลเวล งั้นผมจะรีบฟาร์มให้เวลตันเลยแล้วกันนะ ถ้าให้ผมถึงเบื่อ เพราะว่าคุณลองมาเป็นผมดูสิ ลองใช้ผลพระตั้งแต่เวล1ถึงเวลตันจริงๆของผมก็ไม่ได้เวล1ถึงเวลตันหรอก มันเวล900ถึงเวลตันต่างหากของผมอะถือว่าไกลอยู่ มันก็ถือว่าเป็นการทรมานตัวเองนะ เพราะว่าผมเบื่อผลพระแล้วตอนนี้ ถึงมันจะเป็นผลที่ผมไม่อยากจากมัน แต่ผมก็อยากจากมัน ไม่รู้ผมคิดอะไรอยู่ แล้วก็การที่ให้ EXP 100 ล้านเนี่ย คืออะไร เนี่ย แต่ก่อนนะ ตอนอยู่แบบโลก2เอ้ยโลก3ก่อนแรกๆนะ แบบให้ EXP เกินเวลมากอะตอนนี้คือให้แบบเวล EXP ที่ต้องใช้คือจะตามทันอยู่แล้วอะมันยังให้แค่เนี้ย ทำไมกันเนี่ย ผมหลังจากที่ผมเห็นสิ่งนี้ไปคือผมเออเลยนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมนึกว่ามอนตรงนี้เนี่ยมี6ตัวนะ แต่พอหันดูนี่ อ๋อ ก็6ตัวนั่นแหละ คือ นี่ครับ ผล control เนี่ยโปรโดนโปรเปิดเหรอโดนโปรเปิดอ่ะโดนโปรเปิดดูดิใช่โปรไหมเนี่ยมัน warp ไป warp มาเนี่ย ตอนแรกก็เห็นรอยนะตอนแรกก็เห็นรอยนะ โปรเปิดนะครับผมนะไม่งั้นผมจะเป็นโปรเลยนะ ว่าแต่ชื่อโปรมันชื่อว่าอะไรเนี่ย เห็นชื่อมันคล้ายๆคนนี้ไหมแต่ยังไม่มั่นใจอย่าเพิ่งตัดสินเขาดีกว่า มันเกิดตรงนี้นะ โปร2ตัวครับผม แป๊บนึง เกิดอะไรขึ้น เหมือนว่าสถานการณ์เนี่ยจะสงบลงแล้วนะครับนะ เพราะว่ามีคนคุมสถานการณ์ให้นะครับนะ ผมก็น่าจะฟาร์มแบบปกติเขาได้สักที ไม่สงบเหรอเจ๊ไม่สงบเลยจ้า ไม่สงบก็ต้อง ถ้าผู้เล่นธรรมดาปกติที่เล่นดีๆเขาไม่สงบกัน โปรก็ต้องไม่สงบด้วย แต่ ผมจะแบนมันยังไงดี คุณแย่งผมไอ้ โอ้คือ ผมแบนมันไปแล้วแหละ แต่มันต้องใช้เวลาในการพิจารณาหลักฐานไง คือไอ้ใครเห็นโปรที่มันลอยๆอยู่อะใครเห็นคนที่มันลอยๆแล้วรัวๆเวลอัพรัวๆอะ แล้ววาร์ปไปวาร์ปมา มันคือโปรครับ มันคือโปรชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าโปรไก่ตัน ซึ่งเป็นโปรที่มีจำนวนเยอะที่สุดที่เคยมีมา เพราะว่าโปรจำพวกนี้เนี่ยจะเป็นโปรที่ สร้าง ID ฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าเวลจะตัน แต่ไม่ใช่ฟาร์มแบบนี้นะ ฟาร์มแบบผมอะมันจะฟาร์มโดยการใช้โปรแบบลอยไปลอยมาอย่างนั้นแหละ ซึ่งมันน่ารำคาญมาก <coughs> พอมันเวลตันเสร็จเนี่ย มันจะเอา ID นั้นน่ะไปขาย คือมันจะหาของดีๆ แล้วก็เอา ID นั้นน่ะไปขาย เพื่อที่จะได้เงิน แล้วก็ใช้โปรเพื่อที่จะสร้าง ID ไก่ตันต่อ แต่ บางส่วนนะ ID ไก่ตันก็ไม่ได้มาจากโปรครับผมมาจากคนจริงๆที่ฟาร์มแบบ ปกติ ไม่ใช่โปรนะ แต่มันเป็นส่วนน้อย หรือเปล่า บางคนนะเห็นคนไปคนบินไปลอยบินไปบินมาเนี่ย คิดว่าเป็น พวก แบบผลไม้ปีศาจราคาหลักล้านหรือที่มันโกงๆอ่ะ ไม่ใช่ครับผมมันคือแฮกเกอร์หรือโปรนะ ใช่ผู้เล่นที่ผมเกลียดที่สุดในเกม Blox Fruits ก็คือโปรนั่นแหละ ไม่ใช่แค่ Blox Fruits อย่างเดียวเกมอื่นด้วย ที่ผมเกลียดที่สุดคือโปรมีครั้งหนึ่งอ่ะผมเคยสร้าง map เป็น map Mini World มันสร้างง่ายกว่า Roblox อยู่แล้ว Mini World อ่ะ แล้วผมเป็น map ที่จะมีมุมมองบุคคลที่2เท่านั้นน่ะ จะต้องใช้มุมมองบุคคลที่2เท่านั้นในการผ่านไปถึงด่านสุดท้ายอ่ะ เป็น map parkour นั่นแหละ ของ Roblox มันจะเรียก obby เนาะ ของ Mini World จะเรียกว่า parkour ซึ่ง Mini World ก็มาจาก Minecraft อีกทีนั่นแหละ ใช่ ตอนนั้นน่ะ ผมได้ข้อมูลมาจากเพื่อนอีกที เด็กไม่ถึง7ขวบ เด็กไม่ถึง7ขวบ ใช้โปรใน map ผม ที่ map ผมมันก็ไม่ได้ดังอะไรมากหรอก แต่ผมยอมไม่ได้ที่เด็กอายุไม่ถึง เด็กอายุประมาณ7ขวบอะ ใช้โปรใน map ของผม ใช่ แล้วผมก็เจอโปรอีกแล้ว นึกถึงคลิปที่เราเรียนลงเลย คนไทยบินได้ อันนี้ไม่ผมวาดเองนะ ผมวาดไม่ปิดบังอะไรทั้งนั้น ไม่ได้ปิดบังว่าเอามาจากแอปอะไรนะครับนะ ซึ่งผมไม่ได้ คัดลอกอะไรมานะ ผมวาดเองเลย มันก็เลยดูแปลกๆหน่อย ใช่ ผมเห็นโปรกับคนที่กวนตีนผม ซึ่งมันทำอะไรผมไม่ได้หรอก เพราะว่าผมปิด PVP อยู่ ยกเว้นว่ามันจะลากมอนโหดๆมาฆ่าผมนั่นแหละ โอเค ค่อนข้างฟาร์มช้านะ ในเซิร์ฟนี้เพราะว่าเจออะไรมาบ้าง เจอ คนมากวน ใช่ มีโปร3ตัวด้วย แต่โปรมันออกมาแล้ว2ไง เดี๋ยวโปร1ตัว คือผมขอบอกโปรที่สร้าง ID ไก่ <coughs> เลือดมันน้อยไง ตีให้ตายไปเลยก็ได้ เลือดมันน้อยอ่ะ ไม่ต้องเก็บไปไว้ ลากให้เสียเวลา มันหายไปไหน อ๋อ โดนโปรแย่ง หาที่สังเกตเนี่ย ตอนที่แบบ หาที่สังเกตมันเวลตันนะ มันดีอย่างหนึ่ง คือ มันจะ มองได้ไกลมาก แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำ V2 เลย เพราะว่า V2 มันทำยากนะ คือ ถ้าผมตีไม่ได้ ผมตีโปรไม่ได้ก็ปกติ เพราะผมปิด PVP ไง แต่โปรมันเพิ่งตายไป ซึ่ง งงกับมันว่าไอ้โปรพวกนี้มันใช้ AI หรือเปล่านะครับนะ เพราะว่ามันฟาร์มตรงนี้ มันก็ไป warp ฟาร์มอยู่ตรงนู้น แล้วก็ฟาร์มตรงนู้น กลับมาตรงนี้ กลับมาตรงนู้นใหม่ คือมันฟาร์มไม่เป็นจุดอะ คืออย่างเช่น ไอ้ตรงเนี้ยเป็นมอนเวล 2,250 มันไปฟาร์มตรงเวล มอน 2,275 แล้วก็วาร์ปกลับมาตรงเวล 2,225 แล้วก็วาร์ปกลับมาตรงเวล 2,200 แล้วก็กลับมาตรงเวล 2,250 ใหม่ ซึ่ง ใครที่เข้าใจคนนั้นเป็นคนที่อัจฉริยะมาก หากใครที่เข้าใจในที่ผมพูดคือคนนั้นอัจฉริยะมากอะ <coughs> ลากมอนเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวมันปูแย่ง ลากมอนเยอะไม่ได้โดนปูแย่ง ปูหายไปยังอะเซิร์ฟนี้เดี๋ยวตีมอนอะโอเคดูดีกว่าว่าปูหายไปยัง บรายังไม่หายไปด้วยนะค่าหัว 2.5M คือผมจะบล็อกมันมันก็ไม่มีประโยชน์นะเพราะว่า มันก็แค่ทำให้ผมไม่สามารถสื่อสารกับมันได้เฉยๆ คำขอเป็นเพื่อนเนี่ยผมไม่เอาสำรวจอวตารก็ปกติ รายงานการทำผิด แบนมันไปแล้วไม่ต้องไปซ้ำเติมมันโอเค หากใครที่สงสารผมเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เจออะไรก็ไม่รู้วันนี้ กับเกมเมื่อวานที่เล่นไปคุกกี้กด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 อะคุกกี้อะแค่คุกกี้โง่ๆไอ้บ้า